นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทนำนิยายแปลเรื่องระบบพลิกผันหลังหย่า ขอบคุณสำหรับการเชิญชวนครับผมอยู่ชั้นม.ปลายปี 3 ระบบพลิกผันหลังหย่ามาถึงเร็วไป 20 ปี 38 ปีคุณล้มเหลวในชีวิตสมรสยืนอยู่บนทางแยกของวัยที่ต้องพึ่งพาตนเอง วัย 40 นึกถึงเพื่อนสมัยเด็กของคุณหลังจากแต่งงานพวกคุณก็ตัดขาดการติดต่อไม่เคยได้ข่าวคราวของเธออีกเลย สร้างความสัมพันธ์กับสวีเฉียนเฉียนขึ้นใหม่ รางวัล 300 หยวน เจียงเหนียนวัย 18 มองดูภารกิจระบบบนหน้าต่าง แล้วมองสวีเฉียนเฉียนที่อยู่ประตูตรงข้าม อดไม่ได้ที่จะตกอยู่ในห้วงความคิด ระบบนี้ดูเหมือนจะมาเร็วไปหน่อย ยังมีอีกเรื่องอดีตภรรยาในอนาคตคือใครเอ่ยเจียงเหนียนรู้สึกทำใจลำบากปีนี้อายุ 18 ในอนาคตจะหย่า ระบบออกภารกิจแก้แค้นอดีตภรรยาเจียงเหนียนมองดูอดีตภรรยาที่ยังไม่มืดมนต่อหน้าเขาและตกอยู่ในห้วงความคิดอีกครั้ง เพื่อนสมัยเด็กอดีตภรรยาในอนาคตอดีตแฟนสาวในอนาคตล้วนเป็นเวอร์ชั่นวัยเยาว์เมื่อคนเหล่านั้นปรากฏตัวทีละคน ระบบเริ่มจะผิดเพี้ยนไปแล้ว
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ